สวัสดีมิดเดิล user base นะฮะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอของซาต้าอีกครั้งนะฮะ หลังจากที่ซาต้าไปเป็นตัวถ่วงใน Earth Defense Force 5 นะฮะ หรือว่า EDF นะฮะ กับ User Base แล้วก็ Dysfunction ของเรา 2 คนก็คือคุณอ้นกับจ่าบูมนะฮะ ซาต้าก็นึกขึ้นได้เว้ยว่า EDF เนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเกมแรกที่ทำให้ซาต้าแม่งฝันร้ายตอนเด็กๆเว้ย คือถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นใครที่มึงจะเคยมาช่องซาต้านะฮะ ก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวซาต้าเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นเกมที่เป็นเกมคอนโซลมากเท่าไหร่ตอนเด็กๆนะฮะ ส่วนมากซาต้าจะมีแต่พวก handheld นะฮะ อย่างเช่นเกมบอยหรือ PSP นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ซาต้าจะได้เจอกับเกมเก่าๆในสมัย PlayStation เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะฮะ และเหตุผลเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวพ่อแม่ของซาต้าเองเนี่ยคิดว่าเกมเนี่ยมันอันตรายฮะ เพราะว่าเกมส่วนมากเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็มีแต่ยิงกันอะไรประมาณเนี้ยเนาะ แล้วก็พวกข่าว GTA อะไรเงี้ย ก็ทำให้ซาต้าเนี่ยไม่ค่อยได้รู้จักกับพวกเกมบนคอนโซลเท่าไหร่ ทีนี้พอที่บ้านซาต้าเนี่ยก็มีคนคนหนึ่งเนี่ยฮะแอบเอาเครื่อง PlayStation มาเล่นกันในช่วงเวลาเลิกเรียนเนาะ ทีนี้เนี่ยซาต้าก็ไม่รู้ไงว่าเขาทำอะไรกันเนาะ เพราะว่าไม่รู้จักว่าเครื่อง PlayStation คืออะไร และไอ้เกมที่เขาเล่นกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรอื่นเลยนอกจาก EDF นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสายตาของซาต้าที่เป็นเด็กน้อยลอยละล่องเนี่ย ก็เห็นแบบเปิดหน้าจอมาไม่เคยเห็นก็แบบมีแต่แบบแมลงอะไรก็ไม่รู้ตัวใหญ่ๆมันเริ่มเทิมพ่นนู่นพ่นนี่เต็มหน้าจอไปหมดเลยนะฮะ แล้วแบบเขาเปิดเป็น split screen multiplayer ด้วยอ่ะ ก็ยิ่งทำให้ซาต้ายิ่งงงเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่ามันดูแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวละครมันคือตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แบบขนาดเขาชวนเล่นแล้วก็ยังไม่เข้าใจอ่ะ อะไรไปทางไหนก็เห็นแต่แมลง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 ทั้งนั้นเลยอ่ะ ก็เลยแบบนึกว่ามันเป็นเกม horror มาตลอดเลยแบบ horror survival ที่คุณต้องแบบมานั่งตีแมลงแล้วก็แบบโอ้โหตอนเด็กนี่คือแบบกลัวมากดูแล้วก็แบบหวาดกลัวมากเลยแบบอะไรวะเนี่ยไม่ไหวไม่ไหวนะฮะในสมัยนั้นตอนเด็กๆนะฮะก็ หลังจากนั้นมาเนี่ยก็เลยแบบไม่เคยตามหาเกมนี้เลยนะครับเพราะว่าไม่รู้จักว่ามันคืออะไรไม่รู้ชื่อไม่รู้อะไรเลยรู้แค่ว่ามันเป็นเกมที่คนเขายิงแมลงกันหรือว่าแมลงมันบุกโลกอะแล้วแบบเราก็แบบเข้าใจว่ามันเป็นเกม horror มาตลอดก็เลยไม่สนใจเลยแล้วก็ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรนะฮะแบบทางบางครั้งอาจจะกลัวจนแบบถึงขั้นที่แบบแขยงเลยด้วยซ้ำนะฮะช่วงหนึ่งจนซาต้าได้เป็น VTuber แล้วก็มี user แบบว่าเนี่ยซาต้าไปดูคุณอ้นเขาเล่นเกมชื่อ EDF ดูสิแล้วซาต้าก็แบบเอ๊ะ EDF คืออะไรนะแล้วก็แบบไปดูแล้วก็อ๋อ ไอ้นี่นี่เองนี่เขาเรียกว่า EDF แล้วก็แบบอ๋อไอ้เกมนี้เหรอไอ้เนี่ยเหรอที่มันเป็นหนังเกรด B หรอกเหรออ๋อไม่ใช่ horror เหรอเนี่ยแบบตกใจมากนะฮะแล้วก็ในที่สุดซาต้าก็ได้พบเจอแล้วก็รู้จักกับ EDF นะฮะแล้วถามว่าตอนนี้เป็นยังไงเหรอ EDF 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 <laughs> แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะฮะทุกคน Sata's yappology out.